เอ่อสุ่มศักยภาพตอนเนี้ยคุ้มพี่ตั้ม
อืมพี่สุ่มไปแล้วร้อยครั้ง
โอ้เต้ยเต้ยสุ่มไป ประมาณห้าพันคูปองอะ
ห้าพันคูปองทำไมสุ่มเยอะจังร้อยครั้งเหรอ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเยอะเพชรเต้ยไม่มีเลยไงแต่ว่ามันได้มันได้ดีนะมันมันออกเอ่อชิ้นละห้าร้อยอะออกเยอะ
อ๋อถ้าใช้คูปองสุ่มเหรอ
ไม่เหมือนกับว่าแค่ช่วงเนี้ย
อืมอืมอืม เอาว่าเจออูเอคุสะแกร่งที่สุดนะครับผมที่หกของประเทศไทย จัดไปครับผม มาดูกันนะครับว่าแมตช์นี้อูเอคุสะจะตัดบอล จุนได้เยอะแค่ไหนนะครับ เพราะว่าจุนต้องหลอกส่งให้ลิงนะ เขามีตัวตัดบอลนะเดี๋ยวเข้ามารับบอลกันใกล้ๆนะ เสร็จแล้วดิ
โอ้ยลืม
ไม่โดนวะ
ไหนเสร็จไอ้นี่ได้อยู่
ไม่ไม่เต้ยต้องส่งใกล้ๆเซตให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่ส่งให้สามแต้มเองมันส่งไกลไม่ได้ครับปิด
นั่นไง
ขอบคุณที่ติดตามครับ ข้างเขาแกร่งที่สุดนะบูเอกุสะเขาเล่นเป็นอยู่แล้ว
ต้องเล่นกันสองคนนะแบบนั้นอะ โอ้
อ๋อโอเคโอเคเอ่อเดี๋ยวเต้ยส่งพี่เหมือนเดิมพี่รู้แล้วเล่นไงเดี๋ยวรอก่อน ถ้าทำแต้มได้เต้ยทำแต้มนะหลอกหลอกยิงแล้วแล้วค่อยส่งนะ เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ โอ้ยเสียดายสองแต้มไม่ลง โดนโกง โดนโกงจ้าเอ้ยเขาตบดีว่ะ
まさか。
อืมเรียบร้อยเลยว่ะ
อือหือ
ประมาทไม่ได้แล้วอันนี้คือเขาเล่นดีนะ
คือเขาแน่น
เขาจังหวะดีกดกดตัดบอลเองอะ จัดไปดีครับ น่าเอารูนดังมาเลยอย่างนี้ อันนี้พี่เอารูนเลี้ยงมา เลี้ยงผสมดังนะ
くそー。
อุ้ยค่ะ
อืม
よし。
ตัวติด
ค่ะ
ติดเต้ย เต้ยล้มขวางทาง
バスケでは負けたくない。
どうだ、また決めたぜ。
เราเราจะแดดไปไกลๆอูเอคุสะนะเขา พยายามตัดบอล มีทางแก้กันอยู่
よし。
โอ้โหตบแล้วตบไม่ทัน
ไม่เป็นไรได้อยู่นะครับหกแต้มเอง ข้างเราทำแต้มง่ายกว่าเขา
ไม่กล้าส่งเลย
ส่งพี่ส่งพี่อย่างเดียวพี่เข้าไปรับบอลใกล้ๆ
くそ。
อุ้ยเมื่อกี้ถ้าส่งมาเป็นแต้มเลยนะโล่งมาก อืมเสียดาย สวย
俺を信じろ。
งานเข้าใช่อันติเขามาไวมากเขาตัดบอลได้เยอะนะครับเมื่อกี้
あんにゃろ。
ดังไม่ได้ จัดให้เลยครับ
どうだ、また決めたぜ。
ไม่กล้าส่งออกข้างนอก
เออไม่ต้องส่งออกนอกยัดพี่อย่างเดียวเอ่อจินหาช่องก็ได้ครับเดี๋ยวเขาจะมีโอกาสพลาดนะพลาดแต่ว่าเขาไม่ไม่ได้ปิดจินนะครับเขาให้ทำแต้ม
まさか。
โอ้โห
อ่าถ้าเพื่อนอยู่ใกล้จินกดส่งได้เลยนะครับเขาตัดบอลไม่ได้นะ
監督の期待に応えてみせる。
どうだ、また決めたぜ。
เราตามเยอะเขาเล่นง่ายนะเดี๋ยว ต้องตัดบอลสักสองสามลูก อืมเสียดาย
よし。
เขาให้พี่แว่นยิงเป็นหลัก จัดไป โอ้ยแม่นจังวะ
バスケでは負けたくない。
สวยครับ
打った瞬間に
เขาคิดว่าเตอร์จะส่งพี่
もう入るのを確信してた。
โดนไปดี
何？
ท่าเยอะท่าเยอะ ท่าเยอะ
パスくれ。
มันส่งไม่ได้อ่ะเขารอสวย เขามาสตีลสมน้ำหน้าโดนไปดีครับ ใจร้าวไป เจอแก้ทางนะ
もう手加減はいらんぞ。
โอ้เสียดายเต้ยล้ม
監督の期待に応えてみせる。
มีอันติด้วยใช่ป่ะเต้ยอ่ะ
มีมีมี
โอ้เสียดายไม่งั้นนะเขาโดนนะครับช็อตนี้ ตามสองแต้ม
เดียว
จินมีอันติยังอะครับมียัง
เพื่อนอะมีติ
โอ้ขอโทษ
俺を信じろ。
ปิดยากมากเลยกันเขาแดดเขาเฟดยิง เขาปิดจินรัวๆเลยเว้ย สวยเต้ย
ガンガン入れてやる。
อือหือโคตรน่าโดน
โอ้โหตกแล้วนะตกไม่ทัน
สวยเต้ย ใกล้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  โอ้ยไม่ตกพี่อะ
โอ้โทษ
เกมเปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้แต้มแต้มเท่าแล้วว่ะ
เข้าเลย
เออเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โดนตัดบอลอีกขอโทษแพ้เลย
恐ろしいやつ。
พลาด เอาวะ ยังได้อยู่ ส่งใกล้ๆก่อน เออ
待ちくたびれましたよ。
แต้มเดียวนะครับเขาถ่วงเวลาเรามีเวลาเล่นประมาณ สามถึงสี่ วิทันอยู่นะครับ อย่ากันให้ได้ลูกเนี้ยเต้ยอันติได้อันติเลยนะเดี๋ยวไม่ได้ใช้ละ อาคังงีน่าจะมีอันติเขาถ่วงให้อาคังงีเล่นแน่นอน รอตำแหน่ง บล็อกอาคังงีเลยก็ได้ โอ้ steal ไม่ติดว่ะ เฮ้ย
この試合勝つ。
ไม่กด ulti อ่ะ เขาอุตส่าห์พลาด สกรีนให้จินสกรีนให้จินเล่น
バスケでは負けたくない。
สวยครับ อาวาโอ้ตบมือให้จินเลยช็อตนี้
โอ้โห ชนะสาม
สุดยอด โดนเลยครับ ตึงตึงตึง
ข้างหนีไม่มีอันติ
เออเขาดังธรรมดาเมื่อกี้เต้ยน่าจะแบบหน้าหงายอ่ะ
ナイスパス。
バスケでは負けたくない。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลองบอลอยู่
くそ、しつこいな。
王者海南をなめんな。
จัดให้
どうだ、また決めたぜ。
ยี่สิบหก ยี่สิบสี่นำไป อืมมันติดอาคังงีตลอดนะข้างเขาคือมันดัดไปหาอาคังงีแล้วเราเล่นไม่ได้
この試合勝つ。
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
นำสองแต้มสามสิบเจ็ดวิกันอยู่ลูกเดียวชนะเลย เฮ้ย
よし。
โอ้โห
รักไก่
เออพี่ปิดไอ้แว่นนี้มันปิดไม่ได้จริงๆมันปิดยากมาก
ระวังโดนสติลนะพี่ตั้ม
อืมอุ้ยล้มว่ะผมไม่ได้โดน steal นะล้มแทน
もう手加減はいらんぞ。
โอ้โห แล้วเต้ยล้มอีก ตึงเฉย เล่น point guard ครับบาสชีวิตจริงนะ โอ้โหเกือบไปแล้ว
ก็ยังดี
เฮ้ยจินสุดจัด
โอ้ยโล
打った瞬間に
แพ้
もう入るのを確信してた。
แพ้นะเต้ยมี ulti ใช่ป่ะอาคังงิเขาน่าจะมี ulti แล้วเอออาคังงิเขาน่าจะไป ulti
全国制覇。
ไม่เป็นไรเขา ulti ไวเขา
容赦するなよ。
ulti ไวเราเล่นได้อยู่
ได้
แต่สิบวิพี่ไม่มี ulti อ่ะ
どうだ、また決めたぜ。
ขอบคุณอูเอคุสะที่ตัดบอลให้ครับ
容赦するなよ。
เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ชนะเพราะฟุกนะ อันนี้ โอ้เกือบแพ้ โคตรมัน ขอบคุณที่ติดตามครับ อาร์ บี เอ็น จะเปิดแว่นต้องฝืนใจกด step jump แล้วค่อยกดกระโดดครับ โดดเลย โล่ทุกลูกครับ อืม จะปิดแว่นต้องฝืนใจกด step jump แล้วค่อยกดกระโดด step jump ไปหาอย่างนี้เหรอ เหมือนตัวละครมันมันเตี้ยแล้วมันบล็อกเขาไม่ค่อยได้นะครับ คือพี่เล่นบล็อกทุกตัวละครในเกมได้หมดนะ ยกเว้นเซนเตอร์แว่นนะมัน มันปิดยากอะ่ะ คือถ้าเขาแบบมีเลี้ยง dash โยนบอลอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี fade ถ้า fade นี้คือตั้งแต่เล่นมาบล็อกได้ครั้งสองครั้งประมาณนี้นะ บล็อกไม่ได้จริงๆ จับทางเขาไม่ได้สักทีนะครับ เซนเตอร์แว่นนะ